สวัสดีครับผมวันนี้กับผมออโต้จากช่อง Auto Let's Roll Channel วันนี้เรามาเล่น Jekyll and Hyde นะผม part ที่สองเองนะผม chapter แรก โอเค หลังจาก part ก่อน part ที่แล้วเนี่ยเราได้สืบ มันมีชายปริศนาเนี่ยได้เข้าไปในเพื่อนบ้านเพื่อนเรา นะผมตามที่ข่าวลือเขาบอกมามา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เช็คนั่นเป็นของปลอมหรือเปล่า โอเค มิสเตอร์เอฟิกอะ ผมไปที่ธนาคารเพื่อยืนยัน แต่ว่า สมมติว่ามันเป็นของจริง ทำเอาผมพูดไม่ออกเลย งั้นหรือ นายจำหน้าหมอนั่นได้ไหม จำไม่ค่อยได้เลยครับ แต่ที่แน่ๆ อย่างหนึ่งก็คือ เขา เขาแต่งตัวดูมี ภูมิฐาน อ๋อ แต่มีบุคลิกที่ ขัดหูขัดตาแล้ว แล้วก็น่ารังเกียจเอามากๆ เข้าใจละ เมื่อคุณพูดว่ามันแนะนำตัวกับคุณใช่ไหม มันชื่ออะไรงั้นเหรอ เอ็ดเวิร์ดไฮฟ์ อ๋อ นี่ไง ไฮฟ์ ตามชื่อเกมเลย ใช่ครับ ไฮฟ์แน่ๆ ผมถามมันเองเลย ไฮฟ์ มิสเตอร์ไฮฟ์ อืม เป็นชื่อที่มีความหมายสมตัวกับ สมกับ ตัวมันจริงๆ อ๋อ ไฮฟ์เหรอ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมแปลความหมายไว้อีกทีนึงนะผม เอฟิกซ์ ช่วยตอบผมตามตรงนะ มีผมที่ ที่ไม่ได้พูดอะไรนะ ก็เพราะว่า ก็เพราะ ผมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเช็ค และรู้ได้ว่าบ้านหลังนั้นเป็นของใคร สิ่งที่คุณเล่ามาเป็นเรื่องสำคัญมากๆ มิสเตอร์อาร์เธอร์สัน เรื่องนี้อาจทำให้ เพื่อนของผมเสียชื่อ เสื่อมเสียชื่อเสียง หรืออาจจะเลวร้ายไปมากกว่านั้นอีก คุณน่ะ คุณน่าจะบอกผมก่อนหน้านี้นะนะเนี่ย เจ้าน่าใช้กุญแจของ ตัวเองอะไขเข้าไปในประตูจริงๆนะครับ ผมเห็นกับตาเลย มีแสดงว่า คุณ ใคร่ครวใคร่ครวญทุกอย่าง แล้วระหว่างที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสินะ คิดใคร่ครวญโอเค อือฮึ ผมสัญญาได้ สัญญากับผมได้ไหม ว่าคุณจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครอีก ต้องขอโทษ ด้วยที่ผมปากพล่อย ผมจะปิดปากให้เงียบครับ มิสเตอร์อาร์เธอร์สัน ถ้างั้นผมไปแล้วนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ อ่า โอเค เขาก็ไปละ โอเค เพราะว่าผู้ชายน่ากลัวนั่น รู้จักเพื่อนของฉัน ฉันชื่อไฮฟ์ ฉันเคยเห็นมันมาก่อน ต้องกลับไปหามันซะแล้วสิ อ่า โอเค ไฮฟ์ ไฮฟ์ ฉันไม่จะเห็นชื่อ นั่นแน่ๆ เมื่อไม่นานมานี้เองด้วย ต้องเราค้นหาเอกสารในตู้เซฟดูซะแล้ว โอเค ไหนขอดูแฟ้มข้อมูลหน่อย โอเค เจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของเช็ค เจ้าของเช็คคือเพื่อนคนหนึ่ง ของมิสเตอร์อาร์เทอร์สัน ดูเหมือนว่าเขาจะโดนข่มขู่ อ๋อ อันนี้ของ part ที่แล้วนี่หว่า ชื่อของชายคนนั้น ชายคนนั้นไม่ชื่อว่ามิสเตอร์ไฮฟ์ โอเค ไหนรีวิว อันนี้น่าจะเป็นเล่าของ นั้น โอเค ไหนขอดูหน่อยสิ หรือว่าฉันควรจะอ่านหนังสือก่อนดีนะ เฮ้ย ฉันคงต้องพักผ่อนบ้างละ เพราะตอนนี้ไม่มีสมาธิทำอะไรเลย อ๋อ ไหน ตรงนี้ล่ะ โต๊ะผิงไฟ โต๊ะผิงนี่อุ่นจัง อุ่น อุ่นดีจังเลยนะ อุ่นดีจริงๆ ผ่อนคลายได้เยอะเลยล่ะ เฮ้ย ช่วงนี้มีแต่เรื่องแปลกๆ เกิดขึ้นเยอะแยะไป ไปหมด อยากให้เรื่องลึกลับพวกนี้ มีทางออกง่ายๆจัง โอเค ตรงนี้ บางทีถ้าได้ดื่มชา ด้วยเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้ ก็ยังไม่อยากแฮะ โอเค ยังไม่อยากดื่มชาตอนนี้ มาในห้องนี้สำรวจอะไรได้อีก เดี๋ยวตรงนี้อีเวนต์นะผม เดี๋ยวค่อยดู เราสำรวจห้องให้ เสร็จก่อน ไหน ผู้ทรงเกียรติยศย่อมต้องประพฤติตนอย่างทรงเกียรติ ฉันเข้าใจว่าสถานะทางสังคมเนี่ยนั้นมาพร้อมกับหน้าตา หน้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ตอนเด็กๆฉันก็ยังคิดสงสัยอยู่ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจความหมายของมันแล้ว เฮ้ย ฉันไม่ควร ฉันควรจะช่วยงานการกุศลมากกว่านี้ เท่าที่ยังทำไหวนะ อ๋อ โอเค ถ้ามีเวลาว่างฉันควรไปหาเขาสักหน่อย เพื่อนเก่าผู้แสนใจดี ผู้แสนใจบุญของฉัน อ๋อ เพื่อนของเรา เคย น่าจะเคยนำเสนอนี่ การกุศลให้เรา แล้วเราไม่ได้ไป ไปเข้าร่วมนะผม อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะสำรวจไปแล้ว เดี๋ยวผมขออ่านอีกรอบแล้วกัน พระผู้เป็นเจ้า โปรดดูแลผมและกับครอบครัว แล้วก็ดวงวิญญาณอันบอบช้ำของผมด้วย ทุกอย่างวุ่นวายสับสนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นจิตใจของผม หรือว่าสังคมรอบข้าง <sighs> ขอภาวนาให้ผมมีศรัทธาอันมุ่งมั่นคงไม่สั่นคลอน อ่าโอเค มา น่าจะหมดละเฮ้ย เดี๋ยวก็สำรวจอีกรอบนึง ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีละ ไป พินัยกรรมของด็อกเตอร์จีครอส คืนนั้นมิสเตอร์อัลเตอร์สัน กลับถึงบ้านด้วยอารมณ์อันขุ่นมัว โอเค พอเห็นตู้เซฟข้างตู้เซฟเนี่ย ก็นึกออกจนได้ เอ็ดเวิร์ดไฮฟ์ คือชื่อที่อยู่ในพินัยกรรมของ G Cross เดี๋ยวก่อนนะ รหัสตู้เซฟเนี่ยมันเบอร์อะไรนะ อ้าว มิสเตอร์อัลเตอร์สันคุณลืมละ คุณลืมรหัสตู้เซฟได้ไงเนี่ย ว่าแล้วว่าแต่ ต้องลืมเข้าสักวัน นี่นะ ฉันซ่อนคำใบ้ไว้ใน ไว้ในไว้ อ๋อ ทั่วห้อง โอเค หาคำใบ้จากสิ่ง อ๋อ โอเค โอเคเนื่องจากไอ้ตรงเนี้ย ผมหาคำใบ้นานเป็นชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่า ผมหาเจอยังไงมั่ง แล้วก็ ไอ้นี่ มันใบ้ว่าอะไรมั่งนะผม แล้วเจอจากตรงไหนนั่นเองนะผม คำใบ้แรกเนี่ย ได้มาจากตรงลังเบียร์นะผม ตรงนี้นะครับผม โดยคำใบ้มันเขียนไว้ว่า ถ้าเราเอาหลักรหัสผ่านหลักแรกเนี่ย กับหลักที่สามมาบวกรวมกันจะต้องได้ผลลัพธ์ที่คือ ก็คือเลขเก้านี่เอง ฉะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นเลขเก้านี่นะผม ของอันที่หนึ่งและอันที่สาม หลักฐานที่สองเนี่ย เป็นส่วนของหนังสือ หนังสือวิทยาศาสตร์นะผม ที่อยู่ตรงชั้นหนังสือฝั่งขวานี่นะครับ ตรงนี้นะครับ โดยมันเขียนไว้ว่า ข้อที่หนึ่งเนี่ยกำหนดระบบจำแนกประเภททางวิทยาศาสตร์แบบใหม่ขึ้น ข้อที่สาม ประวัติของประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการทดลองเพื่อพื้นฐานของหลักปรัชญานี่นะครับผม สองขีดสาม พระเจ้าได้สร้างจิตใจของมนุษย์เป็นดั่งกระจกเงา เพื่อสามารถสะท้อนภาพทั้งหมดของจักรวาลออกมาได้ และเมื่อได้รับรู้ถึงภาพนี้ มนุษย์ก็จะรู้สึกยินดี พร้อมด้วยดวงตาเบิ่งพอด้วยแสงสะท้อนที่ให้เห็นนั่นเอง หลักฐานชิ้นที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงนะครับผมชั้นตรงโต๊ะหนังสือนะครับผมที่เราใช้นี่ อ่านหนังสือนี่นะผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวข้างในมันบอกไว้ว่า หลักแรกคือจำนวนกรอบรูปในห้องนั่นเองนะผม แล้วก็หลักสุดท้ายเนี่ยคือจำนวนเทียนที่ที่อยู่ในห้องนั่นเอง หลักฐานชิ้นสุดท้ายผมชิ้นที่สี่ มันจะอยู่ตรงโต๊ะลิ้นชักนี่นะผมตรงกลางห้องเลยตรงนี้นั่นเองนะครับ โดยข้างในเนี่ยมันจะบอกไว้ว่า หลักที่สองคือผลรวมของ เลขทุกตัวที่ปรากฏในหนังสือเล่มข้างบนชั้นวางนี่นะผมก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์ที่เราได้อ่านก่อนหน้านั่นเองครับเป็นหลัก ของหลักฐานชิ้นที่สองหนึ่ง นะครับผม โอเคถ้า เราเอาหลักฐานทั้งหมดมารวมกันเนี่ยเราก็จะได้รหัสหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะขอรวมเริ่มจากไอ้นี่เลย รูปจำนวนรูปก่อน รหัสตัวแรกนี่นะครับผม ในห้องเนี่ยเราจะเห็นอยู่สามรูปเพราะฉะนั้นรหัสแรกอ่ะก็คือสาม แล้ว รหัสที่สองเนี่ย ก็คือตามที่คำใบ้มันบอก ก็คือเราจะต้องเอาจำนวนเลขในห้องหนังสือในหนังสือเนี่ย มารวมกันนั่นเองนะผมของหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนั้น มันจะมีหนึ่ง สาม สองขีดสามเองนะผม ถ้ารวมกันแล้วเราก็จะได้เก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเลขที่สองนี่คือรหัสที่สองนี่คือเก้า แล้วก็รหัสที่สามนะผม เขาบอกว่าผลลัพธ์ก็คือหนึ่งกับสามเนี่ยบวกกันต้องได้เก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นรหัสที่สามนี่คือหกนั่นเองนะผม แล้วรหัสสุดท้ายเนี่ยคือจำนวนเทียนไขในห้อง ซึ่งก็คือสี่นะผมจากที่รวมมาเพราะฉะนั้นรหัสท้ายคือสี่ถ้ารวมกันเนี่ยเราจะได้ สามเก้าหกสี่นี่นะผม คือรหัสห้องนี่โอ้ยนั่งหา ตอนเล่นนั่งหาไปนี่นี่ ครึ่งชั่วโมงโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวรับชมต่อได้เลยนะครับผม โอเคประตูเปิดแล้ว อ๋อ มา ไป โอเคเข้ามาแล้ว หลังจากหาต้องนาน มา ในห้องนี้มีอะไร เออเดี๋ยวผม หาในห้องนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูสิ มีตรงนั้นนะหนึ่ง โอเคเดี๋ยวขอสำรวจขอดูแอนเดอร์สันของคุณดูมิสเตอร์อาร์เธอร์สันพูดก่อน อ๋อดูข้างในเซฟโอเคไป เขียนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ คงต้องให้ คงต้องอ่านให้ละเอียด กว่านี้แล้วล่ะ โอเคใช้นิ้วแตะเพื่อ อัตล็อก โอเค ไฮฟ์ ยกมรดก หายสับสูญ อ๋อ นี่ไง ในกรณี ที เอช Lees Jekyll G Cross ด็อกเตอร์สาขา แพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์เนี่ย ด็อกเตอร์สาขา กฎหมาย ชีวิลอส ชีวิลอด็อกเตอร์สาขานิติศาสตร์ และสมาชิก และสมาชิก ราชสมาคมแห่งลอนดอน ถึงแก่กรรม เขาขอยกมรดกทุกอย่างที่ถือ ครองให้กับ สหาย รักและผู้อุทกภัย เอ็ดเวิร์ด ไฮฟ์ หากดร.จีครอส หายสาบสูญ หรือขาดการติดต่อ โอเค ตรงนี้มันหาแต่ผมพออ่านออกอยู่ก็คือ ติดต่อโดย มิทราบสาเหตุเป็นเวลาเกินสามเดือน เอ็ดเวิร์ด ไฮฟ์ จะรับสมบัติทั้งหมดของ เฮลิก จีครอส เฮลี่ น่าจะเฮลี่นะครับผม โดยทันที โดยปรากฏจากข้อ ข้อผูกมัดใดๆ เว้นแต่ ภาระในการ ชำระค่าแรงงานจำนวนเล็กน้อย แก่ คนรับใช้ของบ้านดร.จีครอส อ๋อ นั่นไง ชื่อของเจ้านั่นอยู่ในพินัยกรรมของนายจริงๆ เฮ้ย ได้มาเห็นอีกครั้งก็รู้สึก แย่เข้าไปใหญ่ ตรงกับที่เขียนไว้ ที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันได้ยินชื่อไฮฟ์ แถมยังเป็นทางเข้าที่ ตึกลึก เอ้ตึกส่วน หลังของแมนชั่น จี ครอส แสดงว่าคนในพินัยกรรมเนี่ยก็คือคนก่อเรื่อง ในฐานะเพื่อนของ G Cross นี่มันหักหน้ากันชัดๆ ทีแรกฉันก็นึกว่าเป็นกุ้ย ข้างถนนที่หาเรื่อง คนไปวันๆ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ ชื่อเสียงของ G Cross จะต้องพังยับเยินเป็นแน่ อ่าโอเค อ๋อ ดูนาฬิกาเพื่อดูบทของ chapter ได้ โอเค แล้วก่อนนะครับผม ไหน เผชิญหน้า โอเค เดี๋ยวขอจบ part นี้เพียงนี้ก่อนนะผม เดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันต่อในส่วนของไอ้นี่เลยเผชิญหน้านี่นะผม ของ chapter แรก นี่นะผม ส่วนแบบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะผม part หน้าจะเป็นไงก็ติดตามรอชมได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ